ทำไมในข้าวของฉันมีแมงสาบด้วยอ่ะ
เออ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณลูกค้า
ถามได้แหกตาดูสิในข้าวฉันเนี่ยมีแมงสาบด้วยเนี่ย ทำไมพวกแกเนี่ยถึงได้ทำอาหารสกปรกแบบนี้ออกมาให้ลูกค้าฮะทำแบบนี้เนี่ยใครมันจะไปกินลงวะ ทำให้หมากินเนี่ยหมามันยังไม่กินเลยมั้ง
เออ คุณลูกค้าครับ คือพวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
ไม่ต้อง ใครเป็นคนทำฮะรับผิดชอบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมเป็นคนทำเองอะครับ
นายทำอาหารแบบนี้ออกมาให้ลูกค้าได้ยังไงวะ ทำไมถึงได้มีแมงสาบตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้อ่ะใครมันจะไปกินลง
แต่ตอนที่ผมทำอะ มันยังไม่เห็นมีเลยนี่ เอ๊ะแล้วแมงสาบมันมาจากไหนเนี่ย
เอ้าถามฉันแล้วฉันเนี่ยจะไปถามใครต่อวะ พวกแกสองคนเนี่ยต้องรับผิดชอบจ่ายเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้นะครับ
ไม่ต้อง ถ้าพวกแกสองคนเนี่ยไม่ยอมรับผิดชอบเนี่ย ฉันจะโพสต์ประจานร้านพวกแกให้เสียหายไปเลย
เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อน คือผมว่าไม่เห็นจะต้องทำถึงขนาดนั้นเลยครับ
งั้นก็จ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันสิ ฉันขอแค่ 4,000 บาท
4,000เลยเหรอครับ
ใช่ ถือซะว่าเป็นค่าขนมที่ฉันเนี่ยจะไม่โพสต์ประจานร้านพวกแกไง แล้วข้าวที่ฉันกินไปเนี่ยไม่รู้จะท้องเสียหรือเปล่า
แต่คุณลูกค้าครับ วันวันหนึ่งอะผมขายได้แค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ แล้วอย่างวันนี้ผมก็ขายได้แค่2 จานเองอะ คุณลูกค้าเรียกเก็บสัก4,000อะผมว่ามันเกินไปหน่อยนะครับ
ไม่รู้แหละถ้าพวกแกไม่ยอมจ่ายมาให้ฉันเนี่ยฉันจะโพสต์ประจานเดี๋ยวนี้แหละ
อย่านะครับคุณ
คุณครับคุณผม
แย่มาก
พอเถอะค่ะคุณ ฉันทนฟังที่คุณพูดไม่ไหวละ
แล้วคุณเป็นใครคะมายุ่งอะไรด้วย
ฉันเนี่ย เห็นพฤติกรรมของคุณทั้งหมดแล้วค่ะ
ฉันทำอะไรฮะ
ฉันเพิ่งดูข่าวมาวันก่อน บอกว่าช่วงนี้เนี่ย มักจะมีพวกชอบหลอกกินฟรีมากินที่ร้านอาหาร พอใกล้จะกินเสร็จเนี่ย ก็มักจะเอาอะไรวางลงจานเส้นผมเอยแมงสาบเอยของสกปรกเอย ไม่คิดเลยนะว่าวันนี้เนี่ยฉันต้องมาเจอกับตัวเนี่ย
คุณเป็นใครคะมากล่าวหาฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
ฉันไม่ได้กล่าวหาคุณค่ะ แต่ว่าฉันมีหลักฐาน ฉันเนี่ย เห็นคุณเอาแมงสาบจากกระเป๋าของคุณแล้วใส่ที่จาน คุณไม่น่าทำเรื่องแบบนี้เลยนะคะ เอางี้ ถ้าคุณเนี่ยไม่อยากให้ฉันเอาคลิปนี้เนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียล คุณก็รีบขอโทษพี่เขาซะ แล้วก็จ่ายตังค์เขาด้วยค่ะ
คือคุณคะคือฉันขอโทษค่ะขอโทษจริงๆนะคะคุณฉันขอโทษนะคะขอโทษค่ะ คุณคะคือฉันขอโทษจริงๆนะคะคุณอย่าโพสต์ประจานฉันเลยนะคะนะคะ
หน้าตาก็ดูดีอยู่นี่ ไม่คิดเลยนะว่าจะทำเรื่องแบบนี้เนี่ย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะทีหลังเนี่ยอย่าไปทำเรื่องต่ำๆแบบนี้ที่ร้านไหนอีกเข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะฉันจะไม่ทำกับใครอีกเลยค่ะฉันสัญญาเลยขอโทษนะคะ
เดี๋ยวก่อน จ่ายค่าอาหารเขาก่อนสิ
ทั้งหมด60 บาทครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณคุณจริงๆนะครับ ที่ช่วยพวกเราไว้อะ ถ้าไม่ได้คุณอะ ผมว่า พวกเราสองพี่น้องคงแย่แน่เลยอะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้ร้านยิ่งเปิดใหม่ๆด้วยลูกค้าก็ไม่ค่อยมีอะครับ ยังไงก็ ขอบคุณคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ เออ จริงๆคุณก็ หน้าตาดีแล้วก็ นิสัยดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ ผู้หญิงทั้งสวยทั้งดีแบบนี้ หาได้ที่ไหนบ้างครับพี่ทาม น้องอยากได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นพี่สะใภ้จัง
เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอเขาเป็นลูกค้านะเว้ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวนะคะ
เออ เดี๋ยวครับคุณ คุณลืมอะไรหรือเปล่าครับ
<laughs> ลืมไปเลยอะมัวแต่ว่าเขาตัวเองก็ลืมใจ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่ล้อเล่น จริงๆเนี่ยพวกเราสองคนต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำนะครับ ที่คุณช่วยพวกผมไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกผมอาจจะต้องเสียเงิน4,000ให้กับเขาคนนั้นจริงๆก็ได้นะครับ เอาเป็นว่า มื้อนี้พวกเราสองคนเลี้ยงคุณเองนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณช่วยพวกผมไว้
ขอบคุณมากนะคะ นี่ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าทำดีแล้วได้ดีอ่ะ
ครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
พี่ทาม ถ้าไม่ได้พี่คนสวยคนนี้ช่วยไว้ เราจะต้องเสียเงิน4,000จริงๆแล้วแหละ
อืม มาเก็บโต๊ะแล้ว